รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปรางค์กู่ ได้จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบในพื้นที่ 10 ตำบล 141 หมู่บ้าน ภายใต้การบริหารงาน โดยนางจันทร์ฉาย ทันตา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปรางค์กู่ มีบุคลากรในสถานศึกษาทั้งสิ้น 22 คน
ภูมิใจนำเสนอ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรมสตรีมยาร์ดทั้ง 3 ระดับ ผ่านคุณครูที่รับผิดชอบรายวิชาต่างๆ จัดโครงการค่ายพัฒนา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 10 แห่ง กลุ่มเป้าหมาย 159 คน และจัดโครงการอบรมอาสายุวกาชาด เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นประจำปี 2568 รุ่นที่ 969/สก19 โดยมีนายวีรวัฒน์ โหลนอก เป็นวิทยากรให้ความรู้กลุ่มเป้าหมาย 100 คน ณ อาคาร สกร 2 ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนเอ็นเน็ตครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้วยระบบดิจิทัล สนามสอบโรงเรียนปรางค์กู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ และรับการนิเทศสนามสอบจากนายณัฐพงษ์ ทองหล่อ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดศรีสะเกษ กลุ่มเป้าหมาย 159 คน เข้าสอบ 135 คน นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการมหกรรมทักษะวิชาการเปิดโลกการเรียนรู้นักศึกษาสกร.สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ใน 10 ทักษะ คว้าชัยมาได้ 5 ทักษะดังนี้ 1 ชนะเลิศทักษะ 1 คน 1 อาชีพ รองชนะเลิศอันดับ 1 ทักษะการอ่านบทร้อยกรอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 3 รองชนะเลิศอันดับ 1 ทักษะคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 4 รองชนะเลิศอันดับ 1 ทักษะ ChatGPT 5 รองชนะเลิศอันดับ 2 ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนด้านทักษะการคิด วิเคราะห์และใฝ่เรียนรู้ สกร.ระดับอำเภอปรางค์กู่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 กลุ่มเป้าหมาย 200 คน
งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง
โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 10 กลุ่ม 4 หลักสูตร เช่น หลักสูตรผ้ามัดย้อมจากสีก้านตาล การตัดเย็บกระเป๋าผ้า การสานตะกร้าจากเส้นหวายเทียม และการแส่วหมวก การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 33 กลุ่ม 18 หลักสูตร เช่น การแส่วเบื้องต้น การแส่วกระเป๋าผ้า การเย็บหมวก การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การทำไม้กวาดทางมะพร้าว การเพ้นท์กระเป๋า
งานการเรียนรู้ตลอดชีวิตงานภาคีเครือข่ายงานกิจกรรมพิเศษ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ได้จัดกิจกรรมดังนี้
การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ออนไลน์ คลิปวิดีโอความรู้ออนไลน์ อีบุ๊ก และจดหมายข่าวออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊กและแฟนเพจเว็บไซต์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 10 แห่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การรับสมัครสมาชิกลงทะเบียนหนังสือ ยืมคืนหนังสือและสื่ออื่นๆ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนกิจกรรมด้านบ้านหนังสือชุมชน
นโยบายเร่งด่วนวาระจังหวัดศรีสะเกษการอบรมประชุมสัมมนาต่างๆ
เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการปฏิบัติหน้าที่ราชการในแต่ละสัปดาห์ เสริมสร้างความรักสามัคคีในองค์กร บริเวณหน้าเสาธงสกร.ระดับอำเภอปรางค์กู่ การประชุมนิเทศติดตามงานแจ้งข้อราชการประจำสัปดาห์ ทุกวันจันทร์ การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน การประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา นายก ปลัด องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น กำนันและคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ การประชุมนิเทศติดตามงานประจำสัปดาห์ การประชุมประจำเดือนผู้บริหาร ข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากร สังกัดสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดศรีสะเกษ การประชุมประจำเดือนข้าราชการพนักงานราชการและเจ้าหน้าที่สกร.ระดับอำเภอปรางค์กู่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ร่วมพิธีมอบบ้านโครงการซ่อมสร้างบ้านให้ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้ยากจน ในพื้นที่อำเภอปรางค์กู่โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษหลังละ 70,000 บาท จำนวน 4 ราย ณ ตำบลพิมายเหนือ ตำบลสมอ และตำบลโพสี